ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่สยามพารากอนนะครับ เกรท วอลล์ มอเตอร์ นะครับ เปิดตัวรถ All New HAVAL JOLION Hybrid SUV นะครับ สิงโตอารมณ์ดี ซึ่งมีการเปิดราคาแบบอย่างฮือฮาครับ รุ่น Tech นะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รุ่น Pro นะครับ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และรุ่น Ultra นะครับ เก้าแสนเก้าพันเก้าหมื่น บาทนะครับ ซึ่งถือว่าน่าจะสร้างความฮือฮาให้กับตลาดรถยนต์นะครับ รถยนต์ใน segment เอส ยู วี B นะครับที่ขับสนุกสนานและอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะนะครับ และเป็นรถยนต์รุ่นที่ สอง จากแบรนด์ Haval นะครับและเป็นรถยนต์รุ่นที่ สาม ที่ทาง เกรท วอลล์ มอเตอร์ นะครับเลือกมาเปิดตัวและทำตลาดในประเทศไทยนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี เต็มรูปแบบนะครับกับระบบ Daytime Running Lights และระบบ Welcome Lights เมื่อปลดล็อกนะครับพร้อมด้วยไฟส่องสว่างหลังดับเครื่องยนต์ Follow Me Home นะครับร่วมกับขณะที่กระจังหน้านะครับเป็นแบบ Star Matrix สีดำเทานะครับหลังคา Panoramic Sunroof All New HAVAL JOLION Hybrid เอส ยู วี นี้นะครับมาพร้อมกับขุมกำลังเครื่องยนต์ หนึ่ง จุดห้า ลิตรนะครับ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า นะครับแรงบิดรวมสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับที่มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามและไฟตัดหมอกหลังนะครับขณะที่ล้ออัลลอยนะครับดีไซน์สปอร์ต two-tone ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ซึ่งจะให้ความรู้สึกกับคนขับเหมือนกับนั่งหรือว่าแล่นไปกับราชสีห์นะครับ นะครับมาดูที่การตกแต่งภายในนะครับ ดีไซน์นะครับรังสรรค์ขึ้นภายใต้แนวคิด Future Intelligent Cockpit นะครับซึ่งให้ความรู้สึกกว้างขวางและสะดวกสบายนะครับ มีการเชื่อมต่อของสามหน้าจออัจฉริยะนะครับทั้งจอหลักตรงกลางนะครับแบบทัชสกรีนความละเอียดสูงขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับที่รองรับ Apple CarPlay นะครับ เอ็ม พี สาม จู๊ก และระบบนำทางนะครับต่อด้วย จอ Multi Information Display นะครับความละเอียดสูงขนาด เจ็ด นิ้วนะครับและหน้าจอ Heads Up Display นะครับที่แสดงข้อมูลการขับขี่บน กระจกบังลมด้านหน้านะครับ เบาะนั่งไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับที่ปรับได้ ถึง หก ทิศทางนะครับ ลำโพง หก ตัวระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกซ้ายขวานะครับ สำหรับเบาะด้านหลังนะครับก็เหมือนด้านหน้านะครับออกเป็นโทนสีขาวนะครับ ผมก็มานั่งด้านในห้องโดยสารนะครับตรง เบาะคนขับนะครับซึ่งก็กว้างขวางนะครับนั่งได้สบายนะครับและ ระบบนะครับต่างๆนะครับก็ถือว่า ใช้ง่ายนะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเด่นชัดเลยก็คือ ปุ่มนะครับปุ่มที่เป็นเกียร์นะครับก็มีตรงกลางก็จะเป็น P หรือว่า Park นะครับแล้วก็มี R นะครับ N D นะครับซึ่งเป็นคล้ายๆกับรถในอเมริกาหลายรุ่นนะครับซึ่งใช้ระบบนี้นะครับรถยุโรปหลายรุ่นนะครับซึ่งถือว่าจะเป็นการใช้ที่สะดวกสบายนะครับก็เป็น ตรงนี้เป็นคอนโซลนะครับคอนโซลก็จะทำให้สะดวกสบายเวลานั่งนะครับจะซึ่งสามารถที่จะช่วยให้การขับขี่เนี่ยเป็นไปอย่าง เขาเรียกว่าไม่เมื่อยมากนะครับส่วนแผงคอนโซลหน้านี้ก็ทำแบบ ก็หรูทีเดียวนะครับสีขาวนะครับตัดกับสีดำนะครับหน้าจอกว้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งเรารอดูว่าจากราคาที่เปิดมานะครับ น่าจะสร้างความฮือฮาให้กับตลาดพอสมควรนะครับ นี่ครับฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ หน้าปัดนะครับ ครับก็วันนี้นะครับผมก็พามาดูการเปิดตัวนะครับ ถ้ามีการได้ขับทางไกลระยะยาวๆนะครับ เดี๋ยวจะมา บอกเล่าถึงสมรรถนะนะครับ ต่อไป สำหรับที่เก็บสัมภาระนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ บรรทุกสัมภาระได้สูงสุดถึง หนึ่งพันหกสิบเก้า ลิตรเลยทีเดียวนะครับ สามารถที่จะใส่เก้าอี้ใส่อุปกรณ์ไป ปิกนิกได้เลยนะครับ